สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอจอยกู๊ดแกนิคเสียงในฟิล์มคือเก่านะจ๊ะมื้อนี้หมอจอยขอมานำเรื่องราวของคนที่มีลักษณะหรือว่ามีอาการนิ้วล๊อคอยู่บ่อยๆนะคะ สาเหตุของคนที่เป็นนิ้วล๊อคนะคะ ก็เนื่องมาจากการใช้งานมืออยู่บ่อยๆนะคะ ก็มักจะพบในกลุ่มของผู้หญิงที่สูงอายุนะคะ มากกว่ากลุ่มผู้ชายเนาะ เพราะว่าผู้หญิงก็จะเป็นแม่บ้านเนาะ ทำกับข้าวบ้างใช้ทัพพีตะหลิวเอย หรือว่าการเอ่อกวาดบ้านถูบ้าน หรือแม้แต่การบิดซักผ้านะคะ ที่แบบต้องการที่จะบิดให้มันหมาดๆให้แห้งที่สุดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการใช้งานตัวเอ็นของนิ้วมือแล้วก็ตัวปลอกของเส้นเอ็นนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นตัวเส้นเอ็นเอง หรือว่าตัวปลอกของเส้นเอ็นนะคะ ถ้าเกิดการบวมหรือว่าอักเสบขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้เกิดนิ้วล๊อคได้อะค่ะ ดังนั้นวิธีการแนะนำง่ายๆเลยนะคะ ก็โดยการนวดตามแนวของเส้นเอ็นนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดตามแนวเส้นนิ้วเนาะ บางคนก็จะเป็นนิ้วสองนิ้วเดียวบ้าง สองนิ้วบ้างนะคะ ก็แล้วแต่เนาะ วิธีการก็คือดูตามเส้นแนวแนวเส้นนิ้วนี้นะคะ เริ่มนวดตั้งแต่ข้อศอกไปจนถึงปลายตรงโคนนิ้วเลย สมมุตินะคะว่าเราเป็นที่นิ้วชี้นะคะ เราก็นวดขึ้นไปเลยนะคะ ฝ่ามือด้านในนะคะ ตามแนวกด แล้วก็ปล่อย กด แล้วก็ปล่อย กด แล้วก็ปล่อยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตามแนวเส้นนี้นะคะ ทำไปตามหมอจอยเลยก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีอาการนะคะ ถ้าเราเป็นที่นิ้วกลาง เราก็ใช้ตามแนวเส้นนิ้วกลาง เป็นที่นิ้วชี้ก็ตามแนวเส้นนิ้วชี้ หรือว่าเป็นทุกนิ้วก็ทำทุก ทุก ทุกนิ้วเลยนะคะ ตามแนวเส้นนะ ห้าเส้นไปได้เลย ด้านหน้า ทำขึ้นลงนะคะ สามารถทำได้ สามถึงห้ารอบเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยด้านหลัง สมมติว่านิ้วชี้นะคะ เราก็ใช้วิธีนี้นวด ตามแนวเช่นเดียวกันนะคะ คลึง คลึงนวดกดลงไป แล้วก็ปล่อย กดลงไป แล้วก็ปล่อย หรือถ้าแม้แต่คนที่ คิดว่านวดไม่นวดหรือกดไม่เป็น หรือว่าไม่มีเวลา เราสามารถใช้ฝ่ามือตรงนี้นะคะ นวดกดลงไปได้เช่นเดียวกัน บีบลงไปนะคะ ตามแนวเลย แนวของเส้นเอ็นนะคะ เป็นการช่วยบริหารแล้วก็ช่วยคลาย ล็อก ของตัวเส้นเอ็นนะคะ ขึ้นลงนี่เลยเนาะ และอีกวิธีการหนึ่งก็คือการนำมือเนี่ยแช่น้ำอุ่น หรือใช้ลูกประคบนะคะ อุ่นๆนะคะ ที่มีความร้อนเนาะ ประคบไปตามแนวเส้นเอ็นตรงนี้นะคะ ตามนี้ได้เลย ขึ้นลงขึ้นลงค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ อาการนิ้วล๊อคเนี่ยมันเป็น ลักษณะอาการที่พบได้บ่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความร้ายแรงหรือว่ารุนแรงอะไรนะคะ สามารถรักษาให้หายได้ แต่ในกรณีคนที่แบบว่ามันล็อกแล้วมัน ดึงกลับคืนไม่ได้เลย อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการอักเสบที่แบบค่อนข้างรุนแรง ก็อาจจะต้องไปพบแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อทำการผ่าตัด แล้วก็คลายบริเวณที่มันล็อกนะคะ หรือว่าตัวปลอกเส้นเอ็นเหล่านั้นได้นะคะ มันก็จะหายได้ สำหรับวันนี้หมอจอยกู๊ดแกนิคขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ